โอเค เรากด continue แล้วยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่คือเกม เกมอะไร Harvest Moon ไง เราต้องรีบอัปเกรดบ้านหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมี channel ทำครัวให้เราเปิดดูแล้วเราจะสามารถจะรวบรวมตำราทำครัวได้ เราต้องรีบอัปเกรดบ้านใช่ไหม ไม่งั้นเราจะไม่เรียนรู้ตำราทำครัวใช่ไหม คนปกติเขาอัปเกรดบ้านกันวันไหนเดือนไหนอ่ะ พี่เข้มรู้สึกว่า พี่เข้มรู้สึกว่านะเรา เราดำเนินชีวิตช้ามาก อุ้ย เฮ้ย โอ้โหย อื้อหือ เก็บ เก็บได้ และอันนี้คือวันอะไร วันอังคาร วันอังคารร้านค้าเปิดไหมเนี่ย บ้านคาเรนน่ะ บ้านคาเรนเขาเปิด เขาเปิดบ้านให้เราเอา เอาสินค้าไปส่งไหมเพื่อนๆวันเนี้ย มีรูทฮาเลมไหมครับเกมนี้ อันนี้ก็จะ มันถามรูทฮาลงฮาเลมอะไรนิสัยอ่ะ ไม่ได้นะเพื่อนๆมันโอ้โหมาถามเรื่องฮาลงฮาเลม นิสัยไม่ดี เพื่อนๆเพื่อนๆต้อง อันนี้สิ รักเดียวใจเดียวไง เราต้องเป็นคนดี นะ เราจะมาทำตัวลุ่มล่ามทำตัวไม่ดีไม่ได้ เราต้องเป็นคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์บริสุทธิ์นะกับคนที่เรารักนะ นี่เราเก็บ โอ้เราเก็บผลิตภัณฑ์อย่างเดียวก็หมดไปครึ่งวันแล้วเนี่ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราขัดม้าก่อน เจ้าม้า ไปเดี๋ยวเราไปขัดม้าเสร็จใช่ไหม เราไปขัดไก่ด้วย เอ้ยไม่ใช่ไปขัดไก่ไปเลี้ยงไก่ด้วย ไปไปเลี้ยงไก่กัน นี่ ว่าไงเจ้าไก่ ว่าไงเจ้าไก่น้อย คือ วันนี้เราต้องเอาของของไปโยนบ้างแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาโยนลังก่อนเนาะ โยนในลังให้หมดเลย ขายขายรวยรวย รวยอย่างนี้ต้องรวยหูย สองพันแปดร้อยยี่สิบเนี่ย นี่เราต้องเก็บตังค์แบบนี้ทุกๆวันเลยแหละเพื่อนๆนะ เราคุยกับไก่หรือยังเอาเราคุยไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปน้ำพุร้อนกันสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ร้านค้าเปิดไหมเพื่อนๆ ทิวเดย์เนี่ย เปิดมั้ง หรือไม่เปิด อุ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครอะ โอเค หวัดดี หวัดดี เยนนิเฟอร์ ฉันน่ะจะมาเปิดวิญญาณที่นี่นะ มาเคลียร์วิญญาณของฉันจากพลังงานลบทั้งหลายน่ะ กับพระแม่แห่งแผ่นดิน อ่ะ อีนี่เป็นแม่มดหรือเปล่า เธอสัมผัสมันได้มะ นี่ ธรรมชาติน่ะ ได้ร้องเพลงสอดประสานกับเสียงนกเสียงกา แล้วก็เสียงจากแสงตะวัน แสงจากดวงอาทิตย์น่ะ นี่ โลกนี้กำลังอวยพระพรให้กับเธอนะ รู้หรือเปล่า อืม เอ้ย ตอบว่าอะไรดี เพื่อนๆตอบว่าอะไรดี เอาข้อแรกหรือข้อสองดี ใครว่า ใครว่าข้อแรกกดหนึ่ง ใครว่าข้อสองกดสอง อ่า พี่เข้มจะตอบตามที่เพื่อนๆโหวต ไอ้พวกนี้ก็จะหลุดฮาเลมอย่างเดียวเลยฮะ พี่เข้มไม่เอาด้วยนะ หลุดฮาเลมมา อ่ะ ตอบข้อสองนะ โอเค มีใครจะให้ตอบข้อไหนอีกไหม อ่ะ โหวตกันเข้ามา แต่คนที่ดูย้อนหลังก็ไม่ต้องตกใจนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้โหวต แต่ว่าเพื่อนๆก็ทำดีที่สุดแล้ว โอเค ไม่มีใครอยากให้แบบตอบอะไรอย่างอื่นแล้วนะ อ่า พี่เข้มให้ตอบสองก็ได้ ใช่แล้วจักระของฉันนะมันสอดคล้องกัน และฉันก็ด้วยนะ ฉันเห็นว่าเธอนะเป็นคนที่เข้าใจความจริงอันลึกลับอย่างนี้ ช่างน่ารักจริงๆ คือเจนนิเฟอร์นี่เป็นเผ่าลึกลับ เป็นยิปซี เป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่ามารู้จักเรื่องจักราอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ เอ่อ พลังธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย มันอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนพวกศึกษา พวกวิทย์คงวิทย์คราฟอะไรแบบเนี้ย ฉันพูดถึงเรื่องนี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะจบลงจบการสนทนาด้วยสีหน้าที่งุนงงอะนะจ๊ะ ไม่งงเพราะว่าพี่เข้มเองก็คือเรียนพวกนี้มาด้วยเนาะ เรียนมาบ้างนะ นิดๆหน่อยๆ ฉันน่ะใช้เวลาทั้งคืนเลยนะที่โรงแรม พักค้างคืนที่โรงแรม แต่ว่าเวลาก็เหลือโดยทั่วไป นายก็จะพบฉันที่นี่นะ แล้วก็เต็นท์ของฉัน เอาสรุปแล้วยายคนนี้นอนโรงแรม แต่ว่ามันก็มีเต็นท์ของมันด้วย โอแชมป์เขียวบอกว่าจีบคนนี้ มันชอบเก่ารัดนะคนเนี้ย เก่ารัดภาษาอังกฤษว่าไงพี่เข้มไม่แน่ใจ แต่มันชอบเก่ารัด กลับมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าพลังของคุณต้องการ ฉันก็ต้องการเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีเรื่องมากมายเลยที่ฉันอยากจะถามเธอ อยากจะขอร้องเธอ ก็ได้ ตามนั้นก็ได้ อ้าวโยนไม่ได้นะตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ใช่น้ำพุร้อน จีบทุกคนหืม หืม ไอคนนี้มันแน่จริง ไป อ่ะจีบขาจีบนางฟ้าเนี่ย ดู อย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหหวัดดีเข้ม เออ ฉันรู้ชื่อเธอได้ยังไงอะหรออืมก็เพราะว่าฉันเป็นฉันยังไงล่ะ ฉันรู้แหละนะ รู้ไหมว่าความเป็นพระเจ้านะทั้งหมดนั่นน่ะพระเจ้าก็รู้อืม ยังไงก็ตามขอบใจมากนะสำหรับเอ่อ offer ของเธอที่แสนจะน่ารักนั้น โอ้จริงด้วยสิ ฉันน่ะค่อนข้างจะชอบสิ่งนี้พิเศษเหลือเกินอาลาขอบคุณนะลาก่อน โอเค เธอเป็นนางฟ้า จีบนางฟ้าไปเลยสิ้นเรื่อง ดีไหม ดี เฮ้ยเดี๋ยวหมดวันเดี๋ยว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 หมดวันเดี๋ยวหมดวัน กำลังจะขุดเหมืองซะแล้วแต่เดี๋ยวก่อน เราจะไม่ต้องขุดเอ้ยจะไม่ต้องขุดต้องซื้อต้นไม้มาปลูกอีกนะวันนี้ ก็ดูสิเห็นไหมว่าต้นไม้ของเรามันว่างๆอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะ เรามีตังพอซื้อไหมเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบหก จี เราจะซื้อผักมาปลูกในแปลงของเราได้กี่อันนะ มาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนๆ เอ่อ วันนี้ร้านค้ามันเปิดไหม โอ้ร้านค้าวันนี้ไม่เปิด มันหยุด Tuesday กับ Sunday โอ้ไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่เรามาเที่ยวหาหมอก่อน วันนี้หมอ อืม ไปให้พ้น สมุนไพรวันนี้ขายไปแล้ว หวัดดี เอลลี่ เอลลี่ต้องชอบดอกไม้ใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยไม่ชอบเท่าไหร่ โอ้ไม่น่าให้เลยเปลืองของเลยเนี่ย เออ อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ นี่ไงเจ้าของร้านค้ามาอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้ววันนี้ไม่ขายของแล้วพี่เข้มจะเอา แล้วพี่เข้มจะเอา เอาผักจากไหนมาปลูก ฮะ วันนี้ก็ไม่มีผักปลูก ซวยเลย พรุ่งนี้มาซื้อผักแทน ก็คือทุกวันเราก็ต้องมาคุยกับคนแคระนะครับ เราจะได้ใช้งานคนแคระได้นะเพื่อนๆนะ เหมือนว่าฤดูแรกนี่เราจะยังใช้งานคนแคระไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆ เออ เหมือนเราจะยังใช้งานคนแคระไม่ได้นะ ต้องฤดูต่อๆไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือเพิ่ง เพิ่งเริ่มจะรู้จักกัน ขอดูข้อมูลชาวเมืองหน่อย คนแคระน่ะ คนแคระ คนแคระในภาคนี้เขาเรียกว่า Nature Spirit นะ วันนี้เราคุยกับทุกคนไปแล้ว ความสนิทสนมยังไม่มาก ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังมาคุยใหม่ แต่ที่รู้คือวันนี้เราไม่มีผักปลูกอะเพื่อนๆ เซ็งเลย ไปทำความรู้จักกับคนในโรงแรมดีกว่า น้องรัน น้องรัน คือภาคนี้มันเปลี่ยนชื่อจากแอนกลับเป็นรันแล้วนะ รู้หรือเปล่า เห็นไหม คือเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะ เขาต้องเป็นแอนใช่ไหม แล้วเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเขาเป็นรันนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เขาเปลี่ยนจากแอนเป็นรันแล้วนะ เขาใช้ชื่อรันชื่อเดียว แต่มันก็สมเหตุสมผลที่เปลี่ยนนะ เพราะบริษัทที่คิดชื่อรัน เอ้ย บริษัทที่คิดชื่อแอน เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย คือ คือมันเป็นอีกบริษัทหนึ่ง มันชื่อบริษัทอะไรนะ นัสึเมะ นัสึเมะ และนัสึเมะกับมาเวลัสเขาแตกคอกันแล้วนะ เขาแตกคอกันแล้วล่ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันนะเพื่อนๆนะ ทุกวันนี้นะ Harvest Moon ที่เป็นต้นฉบับดั้งเดิมเขาก็เลยใช้ชื่อ Story of Seasons เนี่ย เฮ้ย นี่นี่นี่เอาดอกไม้ให้คาเรน เอาดอกไม้ให้คาเรน จีบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราลืมไปสองคนได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวชาวเมืองเราต้องไปหาก่อน ก่อนที่จะขุดเหมืองไม่ได้ไม่ได้ สำคัญมาก เรื่องนี้ เราจีบผู้หญิงมาเยอะแล้ว เราต้องจีบผู้ชายด้วยเอาใจเพื่อนๆ เพราะเพื่อนๆ channel นี้ชอบยุให้พี่เข้มจีบผู้ชายกัน ไม่รู้เป็นไรกัน มา ในเมื่อยุกันขนาดนี้เดี๋ยวจัดให้ ไป เดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดกัน นี่ไง วันนี้เราไม่มีสมุนไพรมาให้นาง เอาหญ้าไหม ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวหัวใจลดจะไปหาเรื่อง อ่า อันนี้เกร เอาทองแดงไป ไปจีบกับอาแปะใช่ไหมไปเดี๋ยวไปจีบอาแปะไป เอาเลย as you wish โอเค โอเค นี่ไงจีบเหมได้ไหม เหมน่ารักจีบเหมได้ไหม เออพี่เข้มจะบอกอะไรให้ตัวละครมันติดด้วยนะถ้าเราเดินไม่ระวังอ่ะ เนี่ยเกมภาคนี้เลยเนี่ย ตัวละครแม่งติด อ้าวมันล็อกแล้ว อาแปะ เราไม่ได้เจออาแปะแล้ววันนี้ อาแปะแม่งล็อกบ้านแล้วไปไปเรากลับไปหาหมอก็ได้ไป เอาสมุนไพรไปให้หมอหน่อย วันนี้ไม่ได้เจออาแปะแล้ววันนี้ทำไมพี่เข้มรู้สึกว่าวันนี้เราเปลืองเราเปลืองเวลามากอ้าว หมอปิดบ้าน อ้าวหมอไปไหนแล้ววันนี้ สรุปแล้ววันนี้หาใครก็ไม่เจอ เอ้ยนี่ไงมารีเธอเธอต้องเธอต้องได้สมุนไพรนะ นี่เห็นปะโอ้โหไม่เสียเที่ยวแล้วเอาสมุนไพรมาให้สาวนะ แม่สาวห้องสมุดเธอชอบสมุนไพร เราก็ชอบเหมือนกันนะ ชอบสมุนไพรเหรอเปล่าชอบเธอนั่นแหละ <laughs> ถูกไหมถูก โอเคเราเก็บของนะเพื่อนๆนะเก็บของ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปขายนะ ดอกไม้เนี่ยเก็บไว้ดีไหม เดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันนะมันจะจบวันแล้ววันนี้ โอ้วันนี้ได้ตังค์สี่พันกว่าๆเพื่อนๆดูตังค์พี่เข้มสิ มันดีขนาดไหน วันนี้มีตังค์สี่พันกว่าตังค์เยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อนะ ซื้อเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์มาปลูกดีไหม เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราขุดเหมืองกันนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะดูพี่เข้มขุดเหมืองไหมหรือว่าจะดูเกมอื่นจะดูแค่ฉากสนุกสนุก เพราะว่าขุดเหมืองนานๆที คือคือเวลาขุดเหมืองเพื่อนๆจะเบื่อไหม หรือว่าอยากดูเกมอื่นแล้วแล้วให้พี่เข้มไปขุดเอาเอง หรือยังไง เพราะตอนขุดเหมืองมันไม่มีเนื้อเรื่องแล้วนะ เออคือใครอยากดูขุดเหมือง หรืออยากให้พี่เข้มเล่าเรื่องให้ฟังระหว่างขุดเหมือง แบบว่าพี่เข้มมีเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะใครใครใครชอบแบบไหนพิมพ์เข้ามานะเพราะพี่เข้มตามใจเพื่อนนะ คือเรื่องเล่า เรื่องเล่าจริงๆพี่เข้มเล่าไปตอนต้นคลิปแล้วอะไม่เล่าได้ไหม อ่ะ save อ่ะเล่าสักหน่อยละกัน พอดีว่าเพื่อนไม่มีใครโหวตพี่เข้มก็ลอง เอ่อ ลอง ลอง stream แนวที่เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ เกมอะไรต่อครับ นี่เดี๋ยวกะว่าจะเล่นเกมออนไลน์ต่อนะ คืออย่างนี้ เพื่อนพี่เข้มอ่ะได้รับการติดต่อมาจากโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนพี่เข้มเขาเป็นวิทยากร เรา เราเป็นเพื่อนสนิทกัน และเพื่อนพี่เข้มเป็นคนนิสัยดีมากนะ อืม ทีนี้เขาก็ทักมาปรึกษาพี่เข้มอ่ะ บอกว่า เนี่ยจะ มีโรงเรียนหนึ่งอ่ะที่เป็นวิทยากร คือจ้างเราให้เป็นวิทยากรใช่ไหม ตอนแรกพี่เข้มฟังทีแรกก็เอ้ยก็ดีนี่หว่า ก็จ้างเราเป็นวิทยากร เพราะเราก็เรียนจิตวิทยาเนาะ เวลาที่เราเจอสถานการณ์อะไรที่น่ากลัวน่าสิวน่าขวานน่ะ นะ แล้วเราจะจัดการจิตใจตัวเองยังไง จะรับมือกับจิตใจกับ เอ่อ ความ ความขุ่นเคืองยังไง กับความกลัว ความเจ็บปวด ความเศร้า ต่อความสูญเสียนั้นๆยังไง ใช่ไหม นี่แหละ ทีเนี้ย เพื่อนก็เลยมาปรึกษาพี่เข้ม พี่เข้มก็ตอนแรกก็คิดว่าเออมันไม่มีอะไร ก็แบบคุยกันปกติเว้ย ทีนี้เราก็ถามว่าเออแล้วแล้วเด็กๆเขาจะสะเทือนขวัญเรื่องอะไรกันล่ะเออ เขาบอกว่าเด็กๆอ่ะ รับไม่ได้หรอกเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโรงเรียนนะติดต่อเพื่อนเรามาให้เราให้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 เพื่อนเราอ่ะ ไป สัมมนาให้เด็กอ่ะเข้าใจโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงอะแก เราก็บอกว่าเฮ้ยให้เด็กๆเข้าใจโรงเรียนในเวลาหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ แล้วเด็กๆกำลังมีอยู่ในช่วงที่แบบหน้าสิ่วหน้าขวานด้วยอะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆล่ะนะ ปรากฏว่าคือเด็กร้อยห้าสิบคนน่ะไปทำกิจกรรมของโรงเรียน แล้วมีอยู่คนหนึ่งอะ จมน้ำตายแต่คนหนึ่งอะรอดเว้ย แล้วก็บอก เอ๊ะเราก็เรื่องนี้มันก็คุ้นๆนะแล้วเธอต้องเป็นวิทยากรวันไหนอะพรุ่งนี้แกงานด่วนเลยโรงเรียนติดต่อมา พี่เข้มคือแบบ คือแบบอึ้งเลยอะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธออย่างแรกเธอต้องพูดกับเขาไปตรงๆนะถ้าเธอจะรับงานนี้เธอต้องบอกว่าในในส่วนที่เธอทำมาเธอทำได้แต่ว่าความรับผิดชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นเรื่องของคนที่แบบเสียหายกับทางโรงเรียนนะต้องคุยกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเวลาที่แบบเรา เราเขาเรียกว่าอะไรอะเรา เรากำลังเศร้าเรากำลังทุกข์เราจะจัดการอารมณ์ยังไงอะอันนี้คือนักจิตช่วยได้แต่ไม่ได้ช่วยเพื่อ ไม่ไม่ได้ช่วยเพื่อ ให้ให้เด็กมาเข้าใจโรงเรียนนะเว้ย เออคือคือเรื่องที่จะเข้าใจไม่เข้าใจอะโรงเรียนต้องคุยกับ คุยกับผู้เสียหายนะเว้ย อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเราก็เครียดมากเลยอะเพราะถ้าพูดอะไรผิดไปนะ เขาเข้าใจไหมสมมุติว่าเราเราพูดสิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งอะเด็กอาจจะอัดคลิปเราหรือใครที่ผ่านมาหรือครูหรือใครก็ตามเนี่ย อัดคลิปเราสองนาทีอะ แล้วไปแขวนบนอินเทอร์เน็ตอะไอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยนะเว้ยเนี่ยฉันก็กลัวมากเลยแกเนี่ย นี่ พี่เข้มก็ช่วยเพื่อนพี่เข้มนี่ออกแบบกิจกรรม เป็นกิจกรรมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบบำบัดหรือว่าระบายความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ ให้เข้าใจโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือทำไม่ได้เว้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ คือคือมึงต้องไปคุยกับผู้เสียหายนะ ก็เลยแบบเออเพื่อนเราจะเป็นอะไรแบบว่าโคตรโคตรเป็นห่วงเลยอะเพราะเพื่อนพี่เข้มมันนิสัยดีไงถ้ามันโดนแขวนในอินเทอร์เน็ตแล้วแบบมันจะรับได้ไหมอย่างเงี้ย สงสารเลยอะ แล้วเวลา ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ในการคุยกับเด็กว่าโจทย์ยากจังวะ <laughs> คิดคิดว่านักจิตนี่คือ นักจิตต้องเป็นซูเปอร์แมนหรือไง <laughs> โอ้เครียดเนาะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พี่เข้มด้วยนะ เพราะเพื่อนสนิทพี่เข้มคนนี้นะเป็นคนที่น่ารักจริงๆแล้วมันก็คือแบบอืม ก็ก็ได้รับการติดต่อมาในในประเด็นเรื่องนี้เนาะเราเราก็ เออเห็นใจเพื่อนเรา อ้าวสวัสดีคุณกาลินนะ คอกอะไรอะคอกหักก็น่าสนุกครับเกมอะไรอะคอกหัก คอกหักเกมอะไร เกมอะไรวะคอกหักอะ ฮะ โอ้ยพี่เข้มเล่าเรื่องนี้แล้วคนดูหายไปหมดเลยอะเออเออเออ มันคงเป็นเรื่องเครียดๆของเพื่อนๆแน่ๆเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนเออพี่เข้ม พี่เข้มเข้าใจพี่เข้มเข้าใจ เขาหลังไม่เล่าแล้วเขาหลังเล่าเรื่องสนุกสนุกแทนแล้วกันเนาะ คอกหักนี่มันเกมอะไรอะเพื่อนๆฮะ อ้าวเงียบกันหมด เซฟก่อน เพื่อนๆดูดูดูไม่ช็อตนะ อ๋อดอทหักเหรอดอทแฮกหรือเปล่าดอทฮงดอทหักอะไรล่ะ พี่เข้มกำลังโดนแฮกเลยอะเกมออนไลน์อะอืมน่าสงสารมากคือเปิดมานี่ตัวละครกลายเป็นเลเวลหนึ่งใหม่ accessory เครื่องสวมใส่หายหมดเลยเงินก็เหลือศูนย์ จี น่าสงสารไหม น่าสงสาร เฮ้ย ดอทแฮกวันนี้ก็เริ่ม part สามแล้วนะ เพื่อนคุณเข้มนี่หมายถึงคุณปั๊บหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน เพื่อนเพื่อนเอ่อ เพื่อนคุณปั๊บเขาอีกทีหนึ่ง <laughs> เพื่อนเพื่อนตัวจริง เพื่อนตัวจริง นะ ต้องไปสัมมนาให้กับเด็กๆอะไรแบบเนี้ย แบบโอ้แก แกโดนแน่ๆนะ เด็กๆจะต้องแอนตี้แกแน่ๆ แกไม่ต้องกลัว แกต้องโดน <laughs> สงสารน่ะ เออ ขุดไปเลย นี่เพื่อนๆชั้นเก้า ชั้นเก้านี่ ชั้นนี้ดี ชั้นนี้ดี พี่เข้มบอกเลยว่าชั้นนี้ขุดแล้วรวย ยิ่งขุดยิ่งเบา นี่เอาค้อนออกมาแล้วก็ชิตังเม โป้ง รวย เออ รวยป่ะ ไปเดี๋ยวเรามารวยกันนะ วันนี้เราขุดเหมือง ขุดถึงชั้นนี้แหละ ชั้นนี้ดี เอาแร่มิดริวอ่ะ พี่เข้มจะเอาแร่มิดริวอ่ะ พี่เข้มนะไม่อยากให้เพื่อนพี่เข้มรับงานนี้เลยนะ แต่มันแต่คือแบบพรุ่งนี้แล้วอะ และพรุ่งนี้เป็นวันแรกอะที่เด็กอะจะมาโรงเรียนอะอืม อ่ะปาดเหงื่อ พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่แบบเด็กจะมาโรงเรียนอะแล้วโรงเรียนเขาไม่ได้แบบไปคุยเรื่องเยียวยากับผู้ปกครองก่อนหรือยังก็ไม่รู้อะ ก็คือ ไม่ไม่อยากเป็นหนังหน้าไฟให้ใครทั้งนั้นเพราะว่าเหนื่อยเข้าใจความรู้สึกดีนะ เข้าใจคำว่าหนังหน้าไฟไหมเขาเรียกว่าอะไร ไปรับหน้าแทนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเจ็บปวดนะ เงินเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มอ่ะพี่เข้มบอกเลยไม่สบายใจ ว่าทำไมวันนี้เราไม่ค่อยได้แร่ดีๆเลยล่ะ ฮะ เอาเอาเอาพังพัง อืมเอาตี ตี เออ ตีเลยนี่ หืม โอ้ยล้มล้มล้มเอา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  แต่ทางที่ดีคือเราต้องบอกขอบเขตให้โรงเรียนเขารู้อะว่าขอบเขตของนักจิตนะคือมามาช่วยแบบเพื่อเขาเรียกว่าอะไรช่วยเยียวยาจิตใจของเด็กอะไรแบบนี้พอได้บ้าง แต่จะให้แบบ คุยให้เข้าใจกับโรงเรียนอันนี้มันเป็นหน้าที่โรงเรียนที่ต้องคุยกับผู้เสียหายนะ คำนี้ควรพูดเลยอะเป็นคำแรกเลยอะ กับผู้ว่าจ้างของเราเนี่ยนะ อ่ะเพื่อนๆพี่เข้มจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะ นี่เวลาขุดเหมืองก็ดีนะ เรามี เรามีช่วงเวลาว่างๆให้เราได้เมาส์นะ ให้เล่าเรื่องต่างๆ ไม่รู้อยากฟังกันหรือเปล่า โอ๊ยปิดคลิปทิ้งไปกันหลายคนแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปต่อกัน พี่เข้มก็จิบน้ำซะเลยนะ เดี๋ยวนี้จิบน้ำทั้งวันเลยล่ะเพื่อนๆ เออ จิบน้ำทั้งวัน ไม่รู้เป็นไร แล้วฉี่บ่อยด้วยนะ เมื่อก่อนไม่ค่อยกินน้ำนะ เดี๋ยวนี้กินน้ำบ่อยมาก วันนี้เราขายแร่หมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะแร่เรามีสต็อกเอาไว้แล้วนะ ทองเทิงอะไรนะก็ขายให้มันหมดไป อืม อย่างนี้เลย หืม หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ไป อื้อหือ นี่เราต้องขุดทุกวันนะ หลังจากที่จบวัน เพราะถ้าไม่งั้นตังเราจะไม่พอใช้ พี่เข้มบอกเลย คือการขุดเหมืองหน้าหนาวมันดี แต่ว่าการขุดเหมืองฤดูอื่นนะมันก็ดีเหมือนกัน อุ้ยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเกิดใส่บาระนะ ไม่รู้ว่าใส่บาระชอบแร่ไหน เดี๋ยวเราต้องเอาทยอยไปให้นะ เป็นไง วันนี้นะขายผักได้แพง แต่ว่าขุดเหมืองเนี่ยต้อง ต้องไปรวบยอดวันพรุ่งนี้นะ เอาล่ะ เอาวันนี้ฝนตก อุ้ยวันนี้ฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำ สบายสบาย อ่า เขียน เขียน จัวนอนก่อน เดี๋ยวมาต่อ part หน้าเพื่อนๆ เราจะเล่น part ละวัน โอเคไหม เออ channel ของเรานี่เล่น part ละวันเนาะ ไม่รู้ว่า part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ว แต่วันในเกมนี้คือวันที่สิบเอ็ดนะ เหมือน เหมือนตอนเริ่มเกมเราต้องเริ่ม part สองก่อนหรือเปล่า พี่เข้มก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นี่คือเรามาเล่นมากี่ part แล้ว แต่ใครที่ดูย้อนหลังก็คือไปนับ part เอาเองแล้วกันนะ channel channel นี้คนสตรีมเมอร์เขาเป็นคนขี้เกียจนะ ทำใจไว้ เจอกันใน part หน้า สวัสดีด้วย วันนี้เมาส์แรง <laughs>